Hi สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ Kru Nitar อีกตามเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการเติม s หรือ es หลักการเติมมันเป็นยังไงเนี่ย เราไปชมกันเลย หลักการเติม s กับ es หลักการเติม s กับ es เนี่ย จะใช้เป็นการบอกถึงจำนวนของคำนามที่มีมากกว่าหนึ่งขึ้นไปนะคะเด็กๆ การเติม es หนึ่ง คำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย s ss x sh ch z และ z หรือ o ให้เติม es ลงไปได้เลยค่ะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ For example bus ก็จะได้เป็น buses รถประจำทาง fox foxes สุนัขจิ้งจอก brush brushes แปรง box boxes กล่อง tomato tomatoes มะเขือเทศค่ะ มาดูจุดสังเกตกัน กรณีคำนามที่ลงท้ายด้วย o ถ้าหน้า o เป็นสระ a e I O U สามารถเติม s ลงไปได้เลย มาดูตัวอย่างกันค่ะเด็กๆ For example radio ก็จะได้เป็น radios วิทยุ bamboo bamboos ไม้ไผ่ค่ะเด็กๆ มาดูหลักการข้อที่สองกันค่ะ คำนามที่ลงท้ายด้วย y ให้นักเรียนเนี่ยเปลี่ยน y เป็น i ซะก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเติม es ลงไปเลยค่ะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ For example baby ก็จะได้เป็น babies เด็กทารก candy candies ลูกอม lady ladies คุณผู้หญิงค่ะ ส่วนข้อสังเกตนะคะ กรณีที่ลงท้ายด้วย y ถ้าหน้า y เนี่ยเป็นสระ a e I O U นักเรียนสามารถเติม s ลงไปได้เลยค่ะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ For example toy ก็จะได้เป็น toys ของเล่น monkey monkeys ลิง boy boys เด็กผู้ชาย มาดูหลักการข้อที่สามกันนะคะ คำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้เปลี่ยน f หรือ fe เนี่ยเป็น v ซะก่อน แล้วหลังจากนั้นนักเรียนเติม es ลงไปได้เลยจ้า ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ For example thief ก็จะได้เป็น thieves ขโมย leaf leaves ใบไม้ Shelf shelves ชั้นวางของ wife wives ภรรยาค่ะ ส่วนจุดสังเกตนะคะ กรณีที่ข้างหน้า F หรือ F E เป็นสระ A E I O U ให้เติม s ลงไปได้เลยค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างกัน For examples roof ก็จะได้เป็น roofs หลังคาค่ะ เรามาดูหลักการข้อที่สี่กัน กรณีที่คำนามพหุพจน์เปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ For examples man ก็จะได้เป็น men ผู้ชาย woman ก็จะได้เป็น women ผู้หญิง person ก็จะได้เป็น people คนหรือว่าประชากรนะคะ child children แปลว่าเด็กค่ะ คำศัพท์เหล่านี้เด็กๆต้องจำนะคะ หลักการข้อที่ห้า กรณีที่คำนามที่มีรูปเหมือนกันที่เป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหุพจน์นะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น for example deer กวางค่ะ fish ปลา sheep แกะ นักเรียนจำไว้เลยนะคะ คำเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์หรือพหุพจน์ รูปยังคงเหมือนเดิมจ้า
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากชมวิดีโอจบไปแล้ว คุณครูหวังว่านักเรียนเนี่ยคงไปปรับใช้กับบทเรียนของเรานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย